สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ออายนะคะ วันนี้มีสิ่งดีๆมาบอกต่อนะ คืออันนี้ไม่ได้เป็นการรีวิวแต่อย่างใด แต่ว่าเผอิญว่าใช้แล้วมันดีจริงๆ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆใช้บ้าง เออ อย่างที่เห็นอยู่ค่ะตัวนี้ หลายคนเอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ ตัวนี้คือโฟมล้างหน้าของอายเองค่ะ คืออย่างที่บอกเนอะว่าอายเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าอยู่บ่อยๆ อยู่ทุกวันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าต้องทำงานใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยเวลาเราใช้ครีมบำรุงเนี่ยอาจจะคิดว่าดีอยู่แล้วนะคะ แบบเอ๊ะบำรุงทั้งกลางวันกลางคืน day night day cream อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ครีมดี แต่คุณล้างหน้าไม่สะอาดนะ ก็จะบอกว่าครีมที่คุณใช้ก็จะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะอายประสบมาแล้วในส่วนของปัญหาตัวนี้นะคะ ก็เลยมาลองเจอตัวนี้ นี่อาจจะแบบว่าเลอะเทอะนิดนึง เพราะว่าผ่านการใช้มาอย่างโชกโชนนะคะ ตัวนี้คือ kobena นะคะ Brighten Up Super Cleanser นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นโฟมล้างหน้าของอาย และนอกจากว่ามันที่ที่ติดใจเลยก็เพราะว่ามันล้างมันล้างหน้าแล้วแบบมันไม่ได้แบบว่าเหมือนโฟมล้างหน้าที่เคยใช้อื่นๆบางที เราจะรู้สึกว่าเออมันมันอาจจะรู้สึกว่าสะอาดอยู่แล้วนะอย่างที่เราเข้าใจแต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้อายรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกว่าเออมันสะอาดจริงๆทำความสะอาดอย่างล้ำลึกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการดีท็อกซ์ผิวด้วยนะคือนอกจากว่าเราจะทำความสะอาดในส่วนของเครื่องสำอางแล้วมันเป็นการดีท็อกซ์ผิวในส่วนของล้างสิ่งอุดตันต่างๆใต้ผิวหนังของเราออกมาทำให้แบบว่าเออมันสะอาดอย่างล้ำลึกหน้าใสจริงๆนะคะอย่างที่อ่ะอันนี้เมื่อกี้ลองล้างมือให้ดูจะเห็นว่าผิวเวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะน้ำมันจะเป็นจุดๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหยดๆแบบนี้คือมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าผิวมันอยู่หรือว่าล้างไม่สะอาดนั่นเองตัวนี้ก็คือดีจริงๆนะคะดีจริงแล้วมาบอกต่อมาแนะนำนะคะหลายคนที่มีปัญหาสิวอุดตันนู่นนี่นั่นตัวนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ